ของสองของสอง
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots.
เดี๋ยวพัน สองเอาอีกแล้ว
They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.
หมายแรกมาสองแต้มเลย
All here for the taking.
กับมังครับนะนะ
Don't wanna test your luck with me.
เดี๋ยว เลย
I think I've had enough disease.
มาแล้ว นะ
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
มา ไงวะ โอ้ ได้เรื่องอยู่นะ หมายแรกมาสองแต้มเลย กับมังครับนะนะ เดี๋ยวเลย ของสองของสอง มาแล้วนะ มาไงวะ อู้ โดดตุ้มเลย อู้น่าจะมีสามโลได้สี่โลได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนครับ กินเบาๆเอง เบ็ด ศูนย์จุดห้า ด้วย นี่ สุดยอดสุดยอดโอ้โห มาลงเล่นๆโดนเลย ผักผักลอยมาครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยก็ยังไงก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลาสหายสายคลองนะครับพี่น้องนาๆทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับแดง fishing man นะครับพานานามาอยู่ที่ คลองระพีพัฒน์นะครับ ช่วงนี้เขาเปิดน้ำมาน้ำค่อนข้างเยอะนะเต็มคลองเลยน้ำแดงครับ โอ้โหลงไปไม้แรกยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยโดน โดนไปแล้วครับของใหญ่ ก็เดี๋ยววันนี้มา ดูมาลุ้นกันดูนะครับว่า จะพอมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่าครับเก็บขึ้นมาสามคันวันนี้เอามาสามคันนะครับชุดเล็กแปดฟุต ชุดตกปลานิลนะครับ ก็เสียงรถอาจจะดังนิดนึงต้องขออภัยนะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหยื่อที่ใช้ก็นี่เลยมาพร้อมกับเหยื่อลุงวินนะครับก็ผสมน้ำหน้าหมายตีได้เลยเป็นเหยื่อสำเร็จนะครับก็ แถวพยอมประตูน้ำพระอินทร์ก็มีทุกร้านนะครับหาซื้อได้เลยนะครับก็วันนี้ลองมาลุ้นกันดูว่าจะพอได้ตัวได้แต้มขนาดไหนนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สี่นะครับ ก็ผมมา เก้าโมงครึ่งนะครับลงไปเนี่ยประมาณสิบนาที ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้ของใหญ่มาแล้วหนึ่งแต้ม ก็มาลองลุ้นกันดูนะครับก็ยังไงก็ฝากนะทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวให้นะนะดูสภาพน้ำ น้ำเยอะเลยครับ ตรงนี้ ช่วงนี้มันเลยคลอง แถวแถวคลองสี่นะครับเดี๋ยวยังไงผมปักหมุดให้แล้วกัน ประมาณคลองสามมาคลองสี่นะครับหรือว่าผ่านคลองสี่มาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมปักหมุดให้ดีกว่าแน่นอนกว่านะครับ นี่ครับ สภาพน้ำเต็มตลิ่ง ก็มีผักลอยนะครับ นู่น อู้ยเหนื่อยเลยเมื่อกี้ไปเดี๋ยวไปตีเหยื่อลุ้นกันต่อไปนะครับตอนนี้เก้าโมงสี่สิบห้านะครับมาลงได้สักพักหนึ่ง ประมาณสิบนาทีนะครับผมลงไปเก็บขึ้นมาหมดแล้วสามคันมันกินนะครับก็เลยเก็บขึ้นมา เดี๋ยวตีใหม่ครับไปไปลุ้นกันครับผม ไปลุ้นกัน ลงสามคันนะครับ นี่ อุ้ย ลูกยี่โสครับนะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวปล่อยเลยดีกว่าครับลูกยี่สกลูกยี่สก ให้มันไปโต มีตัวเล็กต้องมีตัวใหญ่ครับยี่สก แล้ว เสียงครับนะ กำมังน้อย ตึงเลยโดนแล้วครับนะนะ ช็อกเกอร์ แล้วพันสองเอาอีกแล้ว ตีไป เดี๋ยวยังไม่ละลายนะครับ เทียนเล็ก พวกสวะใต้น้ำเยอะนะครับดูเต็มเลย ตีไปนี่ไหลเลยอะ มาอีกหนึ่งแต้มครับ กินเรื่อยๆนะครับ ก็ยังถือว่ากินไม่กินไม่จัดนะครับ เพราะว่าสว่างมันเยอะนะครับ ลูกยี่สกอีกแล้วครับนะฮะ ตัวใหญ่มันไปไหนวะ ปลาขึ้นดีนะครับหมายเนี้ย ผมไม่รู้ปลาอะไรผมว่าน่าจะเป็นพวกปลากายปลาชะโดแน่เลยเพราะว่าปลาเล็กค่อนข้างเงียบนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น โดนอีกสักตัวหน่อยดิ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับปลายี่สกเล็ก ครับนะนะก็เงียบไปสักพักแล้วนะครับปลาเล็ก น่าจะน่าจะมีปลาพวกปลาล่าเนื้อกวนนะครับ ขึ้นดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นใหญ่ด้วย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งครับก็ตกปลา แล้วสองชั่วโมงเนาะผมมาเก้าโมงครึ่ง ก็สองชั่วโมงกับเบ็ดสามคันนะครับก็ นานาที่ตกปลากายพวกนี้เอาลูกปลามาเกี่ยวตกลองมาลองดูนะครับหมายนี้ ขึ้นดีจังนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร ว่าน่าจะเป็นพวกปลากายปลาชะโดนะครับเพราะว่าปลาเล็กเงียบไปเลยมาลงตอนแรกนี่ปลาเล็กยังกินอยู่เลยนะครับ ก็โดนโดนขึ้นมาตัวนึงน่าจะมาโฉบปลาเล็กนะครับปลากายไซส์น่าจะประมาณสักโลกว่าสองโลโลกว่าประมาณนี้แหละครับ ไม่ใหญ่มาก ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะประมาณ ผมว่าเกือบสองโลได้อะโลกว่าประมาณนี้แหละ ผมว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะเก็บกลับแล้วนะฟ้ามืดมาเลย เดี๋ยวฝนมาเก็บไม่ทันอีกนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงาน วันนี้แล้วกันนะครับก็พอได้โทษนะครับสองชั่วโมงกับเบ็ดสามคัน ก็ยังไงก็ขอบคุณนะนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็อาจจะ ผลงานอาจจะน้อยนิดนึง ว่า บรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ น่าจะเป็นปลานี่มากวนด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานแล้วกันนะครับวันนี้ ไป เดี๋ยวแถวคลองสี่นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้แล้วกันลองมาดูนะครับผม นี่ผลงานสองชั่วโมง ผิดคิวมาหนึ่ง นี่ครับ ดูข้างบน ได้นะสองโล สองโลได้ครับนะตัวใหญ่อยู่ กระมังตะเพียนก็หกเจ็ดตัวครับก็จะมีพวก ลูกปลายี่สกอีกสองสามตัวที่ ผมปล่อยไปนะครับแต่ว่าไม่เจอตัวใหญ่นะครับปลายี่สก มีลูกมันมาสองสามตัวนะครับ ก็ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวผม จะเอากลับแต่ปลากายนะครับพวกปลาเล็กก็ปล่อยแล้วกันนะครับ เยี่ยมเลยวันนี้ขอบคุณครับไปเก็บของกลับบ้านดีกว่ามืดมาแล้วดู มืดตึ๊บเลย ฝนมาแน่ครับวันนี้ นี่ มันได้เรื่องอยู่นะ ยอดครับ ไปกลับบ้านเอากลับตัวเดียวพอวันนี้
Fishing man.